ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียกรถสไลด์มาแล้วรถลากรถช่วยยักษ์มาแล้วนะคะ เขาอยู่ท่านุ่นอยู่ตอนนี้ เสื้อแตก เสื้อแตกนะคะจำเป็น งานใหญ่เลย พี่ขาวนะเครียดแล้วบอกไม่เป็นไร เพราะว่าในหัวใจเราบอกแล้วว่า เท่าไหร่ก็ ไม่พื้อ เขาก็หวังเวิร์ดพี่ขาวหวังเวิร์ด <laughs> ถามนะคนขับว่าเอ่อถ้าเกิด ไม่ซ่อมเขาคุยได้ยินเราได้ยินคุยกัน บอกไม่ซ่อมแล้วทำผืออะนะคนขับบอกไม่เป็นไร อ่าแกไปขับโคกอยขับไปบ้านก็ได้อะไรประมาณนี้เราบอกเฮ้ย ซ่อม ซ่อมดิ แกบอกเวิร์ดแกบอกไม่ต้องไปถึงไม่ต้องกลับบ้านหรอกรถแถวนี้ก็มีแล้วขับบางขับมีฝีมือด้วยเขาคุบดังตุ้มแหละแกบอก <laughs> บอกบอกซ่อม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 แกก็ซ่อม ปลดปลดเกียร์ยัง นะคนขับบังเบิร์ดอย่างแรง พวงมาลัยไปป่ะบอย พี่หาไปก่อน บอยเสียว เบรกไม่มีสิหน้าคนขับแกขับ
รอได้ไหมครับ
ไม่คืนรอได้ไหม พี่ขาวดันไปหน่อยๆก่อนมะ อีบอยมันกลัว
รอเลยครับ
ต้องออกไปข้างนอกก่อนนิดนึงเพราะว่ารถสไลด์มามันอยู่ตรงนี้มันติดต้นยางมันลำบาก เพราะเกียร์อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าเสื้อแตกแต่ทีนี้นั่นแหละ เหมือนพี่ขาวบอก ถ้าไม่ซ่อมอ่ะ มีงานอยู่ว่านะคนขับอ่ะมีฝีมือด้วยเออประสบการณ์มีด้วยเขาคนคุบดังตุ้มแกบอก เราบอกเฮ้ยซ่อมดิไม่ซ่อมได้ไงแต่นั่นแหละอาจจะใช้เวลานิดนึงอะรถเพราะว่าช่างก็อาจจะไม่ว่าง นะคนขับก็เครียดนะ บอกว่าไม่ได้ ไม่เป็นไรทุกอย่างมันมีทางออกนะอาจจะใช้เวลานิดนึง อันนี้พี่ขาวก็ช่วยเต็มที่แล้วอันนี้ อ่าค่าน้ำมันก็ไม่เอา โอเคเออ ยืนรอได้ป่ะ มันพูดยากนะคะในเครื่องในรถตอนแรกเรามองว่ามันยังไม่เป็นไรมากแต่ทีนี้ด้วยความที่ เขาก็เหมือนว่ากระแทก มันก็งัดแตกได้ เสื้อยักษ์เรา คืนพวงมาลัยได้ไหมนั้น ล้อคือล้อได้ไม่ได้เหรอ เอาล้อไม่ไปพันเผือนั้นทีนี้พี่ขาวยุ่งเลย ล้อก็คืนไม่ได้นะเพราะว่าพวงมาลัยมันมันใส่เกียร์แม่ติดเครื่องไม่ได้ เตะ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 พี่ขาวบ้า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  ล้อติด
ฮะ ขึ้นโดนะขึ้นข้างเราอะไรเนี่ย
ติดแล้ว
ไปเยอะ
โอ้ยน้ำมันเสื้อแตก นะคะ เครียดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ค่ะ ดูน้ำมันนะคะ ไม่ต้องยกหรอกนะ เราบอก ตอนแรกยังสนุกอยู่พอเสื้อแตกปุ๊บเครียดค่ะเครียด
แบบนี้นะ
แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ตอนแรกยัง ไม่เท่าไหร่นะพอ เพลาหลังมัน มันกระแทกไปเลย นะคะเสื้อแตก เสื้อร้าว ฮู้ยักษ์
ผมบอกได้เลยผมเริ่มมาอยู่มอน
แต่ว่าตัวอ่ามันคือมันใหญ่
อืม
กูตั้งกูต้าลงมากูต้าจะได้ดู
เนี่ย
กูต้าเสื้อได้ดู
อะไรอ่ะ
เสื้อดูนี่ กูเคยต้ามไป
เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ตามปืนมาแต่บอกเสื้ออันนี้มันมีบางห่วงเกี้ยนะ
เหรอ เหรอ
ถ้า
เสื้อแบบเรา
ถ้านักถึงขนาดนั้นเราก็เทิน เอาคันไม่
นักไหมผมไปนักนักนะ
เราค่อยว่ากัน
ไม่รู้มองมาตึกแกแก
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่แก
เอาไปจอดอย่างเดียว
แกไม่ต้องมาแก
ไม่ต้อง